Zilla Legends นะครับกำลังจะมา และอันนี้จะเป็นจุดเปลี่ยนอีกอันหนึ่งของ Dogezilla เหรียญตัวนี้ถือว่าเป็นเหรียญที่มีอนาคตไกล เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้ด้วยกัน
คือ Coin New Moon
Moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ วันนี้มีเหรียญตัวหนึ่งชื่อ Dogezilla นะครับ ได้เปิดเผยโปรเจกต์นะครับ ผ่านTwitter นะครับ วิดีโอสั้นๆ สักประมาณสัก 20 หรือ 20 วินาทีนะครับ เป็นเกมใหม่ชื่อ Zilla Legends นะครับ อันเนี้ยนะครับก็จะมีการเปิดตัวในช่วงปลายปีนี้คือ Q ที่ 4 นะครับ และต้น Q ที่ 1 ของปี 2023 เกมแบบนี้เป็น Play to Earn นะครับ แล้วก็จะมีรางวัลให้แก่ผู้ถือเหรียญตัวนี้ด้วยนะครับ แล้วก็คนที่สามารถเข้าไปซื้อเนี่ยก็สามารถที่จะแลกเปลี่ยน NFT ได้ ฉะนั้นข้อมูลไม่มีอะไรมากนะครับ แล้วก็ Dogezilla ตอนนี้มีการกระตุ้นราคาในช่วงเดือนมีนามาครั้งหนึ่งนะครับ ที่จากราคาอยู่ประมาณ 3,000 ที่ 0.16 ตัวนะครับ ขึ้นมาถึง 6,000 และการกาวของ Dogezilla นะครับ เขาบอกว่าในปีนี้เขาจะทำให้ Dogezilla เนี่ยเหลือ 08 ตัวนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะทำได้จริงหรือเปล่านะครับ เหรียญนี้อืดมานาน และดูโปรเจกต์ก็ไม่ค่อยว้าวเท่าไหร่นะครับ ไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่นะครับ รวมถึงช่วงนี้มีการขาย NFT ด้วย แล้วก็มีการเปลี่ยนเชนระหว่างมีการควบเชนระหว่าง Ethereum กับ BSC นะครับ เข้าด้วยกัน ก็ยังไม่ได้เพิ่มแรงซื้อของเหรียญเท่าไหร่เลยนะครับ ส่วนหนึ่งเป็นสาเหตุมาจาก Bitcoin และ Ethereum ที่ราคาไซด์เวย์อยู่นานด้วย ทำให้เงินเนี่ยมันไม่ไปถึงเหรียญข้างล่างเลยนะครับ ก็ต้องมานั่งลุ้นด้วยกันว่า Dogezilla เนี่ยจะเป็นเหรียญผ่านวิกฤตตรงนี้ได้หรือเปล่า จะเหมือนชิปโทโร่หรือเปล่านะครับ ที่อาจจะดูหายไปนะครับถึง 30 วัน และมันจะเข้ามาในกระดานฮอปปิดใหม่หรือไม่ก็ว่ากันอีกเรื่อง เอาแหละนะครับ เราก็มาอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับ Dogezilla เนี่ยประมาณเท่านี้นะครับ แล้วเราก็หวังนะว่าในปีนี้ Dogezilla จะเหลือ 08 ตัวให้ได้นะครับ ตามที่เจ้าของเนี่ยออกมากล่าวไว้นะครับ ตอนนี้ก็ Dogezilla ยังไม่มีวาฬนะครับ เข้ามาซื้อมาเล่นนะครับ ราคาถึงได้ลดหลั่งลงไปนะครับ ตามจังหวะและราคามันนะครับ แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับ เราก็ติดตามช่องทาง ใน Twitter ของ Dogezilla ได้ที่เป็น Dogezilla US นะครับ ก็ต้องดูกันต่อไปนะครับ ก็ฝากท่านผู้ชมนะครับที่จะติดตามด้วยกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตาม เราก็มีหลายช่องทาง และช่องทางที่สำคัญที่สุดคือ Line กลุ่ม Line กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community นะครับ ก็ทักเข้ามาได้ที่เพจเลย เดี๋ยวเราส่งลิงก์กับ QR Code ให้นะครับ เรามีกลุ่ม Dogezilla ด้วย สนใจก็ทักเข้ามาที่เพจแล้วกันนะครับ ผมมีเหรียญตัวหนึ่งชื่อ Starnet นะครับ เป็นเหรียญต้นน้ำ ราคาอยู่ที่ 0.04 ตัว 8,000 ดอลลาร์ ใครสนใจลงทุนนะครับ ก็สามารถเข้ามาลงทุนได้นะครับ เพราะว่าการลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยง ผู้ที่ลงทุนควรจะตัดสินใจข้อมูลให้ดีก่อนการลงทุน และสำหรับวันนี้ผมก็หวังว่า Dogezilla จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin Moon Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน